ผมก็เลยจะบอกว่ามันเป็นความผิดของทางเราด้วยแหละจริงๆแล้วของนี้ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดในรายการก็ได้
ครับ อืม
พูดกันส่วนตัวก็ได้
ครับ
มุมใช่ไหมมุมอะไรที่ไม่เหมาะสมเราพูดกันส่วนตัวก็ได้ไม่ใช่มาพูดให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหายตรงเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วมันผมดูมันไม่เหมาะสม
อืม
ของนี้มาผมไม่ต้องอะไรมากยกตัวอย่าง สมมติหนุ่ยไปทำอะไรไม่รู้ อาจจะมอง หนุ่ยอาจจะไม่ได้มีความคิดอะไรที่ไม่ดีเลย
ครับ
แต่บางทีอาจจะไม่ดีในสายตาคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ย คนรู้จักกัน
ครับ
ไม่ต้องไปพูดออกสื่อกันได้ไหม มาคุยกันส่วนตัวแต่สิ่งที่แชมป์มันผิดตรงเนี้ยคือเอามาพูดตรงนี้แล้วแน่นอน คนเข้าใจผิด คนเข้าใจกับสิ่งที่พูดก็โอเค
อืม
คนไม่เข้าใจก็มี
มันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดไปได้ไกล
ใช่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเกียรติเพชรต้องขอ โดยผมเองเนี่ยแหละนะครับก็ต้องขอโทษเสี่ยแขกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับว่าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดของทางทีมงานเกียรติเพชรเองแล้วกันแล้วก็ต้องขอโทษทางเสี่ยแขกด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วน
อืม
แน่นอนสิ่งคำถามที่กำลังจะขึ้นอีกคือแล้วนักมวยของเสี่ยแขกย้ายศึกไหม
ครับ อืม
ตอนนี้ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เสี่ยแขกโอเคเสี่ยแขกถ้าเสี่ยแขกคิดว่า อยู่แล้วก็อึดอัดหรือว่าตามอะไรเงี้ยก็
อืม
ส่วนแล้วแต่เสี่ยแขกเลย
ครับ
คือผมรู้สึกว่า มันเป็นสิทธิ์ของแกแล้วผมก็เคารพการตัดสินใจของเสี่ยแขกด้วย
อืม ครับ
อ่ะของอย่างนี้เรา ผมว่าเราความผิดมันน่าจะเกิดขึ้นที่เราอะแล้วเขาก็แน่นอนเขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคหรืออะไร
อืม
อยากจะเอามาย้ายไปก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรผมเคารพการตัดสินใจของเสี่ยแขก นะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้นิ่งนอนใจ ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยกับเรื่องพวกนี้ผมก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนคนของเราแล้วเดี๋ยวเพราะผมอ่านข้อความไอเดียแม่งใครเอาไอ้นี่มันเด็กข้างใครไอเดียนี่มันเด็กมือขวาทั้งนี้ทั้งนั้นลูกน้องผมผิด
ก็คือผิด
มันก็ต้องคือผิดก็ต้องรับกะผมก็แน่นอนผิดเพิ่งผิดครั้งแรกครั้งแรกแล้วก็ ตักเตือนว่ากล่าว
ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะ นำ แชมป์เนี่ยไปขอโทษเสี่ยแขกด้วยตัวเองนะครับ
พาพี่แชมป์ไปขอโทษเสี่ยแขกด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวอาจจะมีการติดต่อไปเพราะผมเพิ่งกลับมาจริงๆนะครับแล้วก็ยังไม่ผมก็ ถามคนนู้นถามคนนี้มันเป็นยังไงคือต้องการเหตุการณ์จริงให้มันมากที่สุดอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมดูแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลย
ครับ
ถ้าไม่นำเอามาพูดตรงนี้
กลายเป็นว่าคนก็ติดตามเยอะนะ
ใช่เนี่ย แน่นอนพอมาพูดนี้ปุ๊บ
คนติดตามเยอะ
คนคิดดีก็ดีไปคนคิดว่าเสี่ยแขกทำผิดทำไม่ดีก็มีกลายเป็นทำสร้างความสูญเสียให้กับเขามันไม่ถูกต้องใครก็ไม่ชอบอย่างนั้นแน่
กรณีที่มีความบาดหมางของ Khaomuay PK กับทางโปรโมเตอร์ทีมงานเกียรติเพชรนะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยออกมา เป็นสิ่งที่โปรเดียสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะสรุปเรื่องราว 1 2 3 แล้วก็ 4 ให้มันจบๆไปเลยในคลิปนี้ และก็จะเป็นประมาณนี้ อันดับแรกเลยก็คือ มีการจัดรายการมวยไทยเกียรติเพชรซึ่งเขาจัดกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นการเล่าข่าวของมวยไทยศึกเกียรติเพชรเป็นมายังไง และก็ได้มีประเด็นที่มีการพูดถึง หัวหน้าค่าย ที่พานักมวยที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยหรือว่าเป็นของตัวเองก็ตาม นะฮะ ไปขึ้นรถตู้ก่อนที่จะขึ้นไปชก มีการพูดออกมาประมาณนี้แล้วก็มีการอธิบายกันทางป่าชุนก็บอกว่า โอ้ยถ้าจะทำอย่างนั้นสมมติว่าถ้านักมวยแพ้มาแล้วมันจะดูไม่ดีนะถ้านักมวยแพ้มาแล้วเราจะโดนโทษหรือเปล่าว่าคุณไปทำอะไรกับนักมวยหรือเปล่าคุณเอาตรงๆเลยนะคุณไปติดสินบนนักมวยหรือเปล่าแนวนี้นะฮะคือถ้าชนะมาก็แล้วไปแต่ว่าถ้าแพ้มาเรื่องที่ไม่ดีมันจะเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจุดนี้ซึ่ง หลังจากจบตอนนั้นนะครับตอนแรกก็ไม่ได้มีใครรู้นะว่าแบบเป็นใคร แต่ว่า เสี่ยแขกครับก็ออกมาพูดเลยเรื่องนี้ ฝากถึงคนที่พูดเรื่องนี้แล้วก็เหมือนกับ ใช้คำว่าไม่พอใจครับที่ทางทีมงานเกียรติเพชรเนี่ยมาพูดออกสื่อแบบนี้คือมันทำให้ดูเหมือนว่าเสี่ยแขกเนี่ยพานักมวยขึ้นรถไปแล้วก็ไปคุยกันการส่วนตัวอารมณ์ประมาณมวยจะชกอยู่แล้วแต่พาออกจากสนามไปขึ้นรถตู้แนวนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำมันเป็นการเหมือนกับมาแฉกันมันเป็นการมาประจานกัน ในสื่อโซเชียล และเสี่ยแขกก็ได้อธิบายนะครับว่าที่พาขึ้นรถตู้ไปอ่ะนั้นมันก็เหมือนนักมวยในทีมงานของผมนั่นแหละผมพาขึ้นรถไปเนี่ยก็คือพาไปสอนมวย พาไปพูดถึงเรื่องอัดฉีดนะครับจริงๆเข้าใจได้นะเวลาเราเป็นแต่อย่างที่บอกมันทำในที่ลับนะครับพอขึ้นไปบนรถแล้วไม่มีใครเห็นว่าพูดอะไรกันแต่เข้าใจได้ในกรณีที่สมมติว่ามันอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยผมนั่งอยู่บนรถตู้ติดแอร์เย็นๆผมก็ไม่อยากจะลงนะผมก็อยากจะเรียกให้ใครก็ตามที่ผมอยากจะคุยด้วยเนี่ยขึ้นมานั่งคุยกับผมบนรถตู้ที่ติดแอร์เย็นๆมากกว่านะครับอันนี้ในมุมของผมนะแต่ว่าในมุมของโปรโมเตอร์เขามองว่ามันเป็นการไปพูดคุยกันในที่ลับ ไปพูดกันในที่ลับก่อนมวยชกด้วย ก็ไม่รู้ว่าออกไปได้ยังไง นะฮะมุมเสี่ยแขกก็มองว่าโอ้โหมาทำกันแบบนี้มันไม่โอเคเลยนะแล้วก็อาจจะเหมือนคุ้นๆนะฮะมีการพูดคุยว่าเฮ้ยมันมีประเด็นหลายครั้งแล้วนะทำแบบนี้พูดแซะ Khaomuay อะไรอย่างนี้ครับ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันซึ่ง พอคลิปนี้ออกมา หลายคนก็ถามหานะครับว่าเป็นใครล่าสุดเนี่ยเกียรติเพชรก็ต่อเนื่องด้วยการที่ทางพี่แชมป์และก็ป่าชุนก็ออกมาขอโทษนะครับว่าโอ้ยขอโทษนะครับที่ทำไม่ดีที่ทำแบบนี้ไป มันผิดนั่นแหละก็ผิดก็ยอมรับผิด นะครับว่าเป็นการเอามาพูดแล้วมันก็ส่งผลให้คนมองเสี่ยแขกไม่ดี นะครับเพราะว่าเสี่ยแขกเองนะครับก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็เจอกันไม่ต้องมาพูดคุยกันแล้วก็แยกย้ายกันไปคนละทางแล้วกันไม่ต้องติดต่อกันอีกนี่คือสิ่งที่เสี่ยแขกสื่อสารออกมาหลังจากที่ ได้โพสต์ในฝั่งของตัวเองนะครับส่วนฝั่งของป๋าชุน แล้วก็ทางพี่แชมป์เนี่ย ก็ออกมาบอกว่าโอเคถ้าเสี่ยแขกว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละก็ขอโทษนะฮะก็ใช้คำว่าขอโทษนะฮะใช้คำว่าขอโทษเลยแหละเพราะว่าโอเครู้แล้วว่าตัวเองผิด แล้วก็ทำให้เสี่ยแขกไม่พอใจแล้วก็จะทำตามสิ่งที่เสี่ยแขกต้องการก็คือไม่ยุ่งกันอีกไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกนะครับนี่คือหลังจบคลิป และล่าสุดอัปเดตล่าสุดเลยคือโปรเดียนะครับคลิปที่เราเปิดกันข้างต้นนี่แหละ พี่เดียเกียรติเพชร กับพี่หนุ่ยไดโน ออกมาพูดคุยกันแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้แบบชัดเจน 1. ในนามทีมงานเกียรติเพชร ผมเดียเกียรติเพชรเนี่ย ทีมงานโปรโมเตอร์เนี่ย ขอโทษเสี่ยแขกเลยผิดจริง ไม่น่าเอามาพูดเรื่องแบบนี้ควรจะคุยกันหลังบ้านมากกว่าสมมุติว่าถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บ เสี่ยแขกพานักมวยขึ้นรถตู้โอเคเห็นแล้วแหละ ก็ควรจะโทรไปคุยกันส่วนตัวเสียมากกว่าการที่จะเอาออกมา ใช้คำว่ามาพูดให้คนส่วนใหญ่มุมใหญ่ฟัง อยากให้ไป ทีหลังเนี่ยสมมติว่าต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกอะไรที่ไม่เข้าใจกันไม่รู้ว่าทำอะไร อาจจะต้องโทรไปพูดคุยกันก่อนเฮ้ยพานักมวยขึ้นรถตู้ไปทำไม หรือใช้คำว่า คุยกันส่วนตัวเห็นว่าไม่เหมาะตำหนิกันส่วนตัว มากกว่าที่จะมาตำหนิต่อหน้าแฟนมวยหลายคนนี่คือสิ่งที่พี่เดียบอกว่าโอเคเข้าใจแล้วรู้แล้วตรงนี้ทีมงานเกียรติเพชรของเราผิดจริง ยอมรับผิด แล้วก็ขอโทษจากใจจริงแล้วก็ฝากบอกด้วยว่าตอนนี้ทางเอาง่ายๆเลยทางเราผิดเต็มประตูก็ใช้คำว่า ยอมรับผิดแล้วก็ใช้คำว่าสำนึกเลยนะใช้คำว่า แกก็เข้าใจนะครับแล้วก็รับรู้ถึงจิตใจของฝ่ายตรงข้ามแล้วฝ่าย ทาง PK แล้วและ อยากจะพาทีมงาน เกียรติเพชรไปขอโทษ อยากจะเข้าไปเคลียร์ใจกันให้มันไม่ได้มีความบาดหมางกันอีกต่อไปก็คือใช้คำว่ายอมรับผิด และก็จะขอโทษแบบจริงใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นยอมรับว่าฝั่งของเกียรติเพชรเนี่ยเป็นคนผิดเอง ขอโทษเสี่ยแขกมาณที่นี้ด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเราเองก็หวังว่าจะให้จบกันได้ดีส่วนเรื่องของ การย้ายศึกล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากกำนันนิรันดร์ด้วยกำนันนิรันดร์บอกว่าโปรโมเตอร์เกียรติเพชรฝากถึงค่ายเล็กๆด้วยว่าให้เตรียมมวยซ้อมมวยเยอะๆเพราะว่าค่ายใหญ่จะออกแล้ว ในส่วนที่ค่าย PK จะออก อันนั้นมันเป็นการตัดสินใจของค่ายมวย PK นะครับ ทางเกียรติเพชรไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ไม่อยากจะ มีอะไรต่อเนื่องกันก็สมมติว่าท่านพี่แขกเสี่ยแขกจะออกไป ก็ออกไป ได้เลยไม่เป็นไรนะครับเข้าใจแล้วก็ยอมรับในการตัดสินใจของผู้ใหญ่ไม่อยากให้มีปัญหากันมากกว่าให้ทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองสบายใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและก็สรุปเรื่องราวดราม่าขุ่นมัวของวงการมวยนะครับ โอเคผมส่วนตัวนะครับผมก็มองว่าอยากจะให้มันจบด้วยดีนะครับเรื่องนี้ไม่ควรจะมีปัญหากันนะเพราะวงการมวยจริงๆมันเหลือแค่ไม่กี่ศึก แล้วก็ไปไหนมาไหนก็มีแต่ต้องเจอหน้ากันประจำอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้ามีความบาดหมางกันมันก็ไม่ดีถ้าจะแข่งกันเนี่ยแข่งกันในเรื่องของการพัฒนาฝีมือนักมวยตรงนี้น่าจะโอเคกว่าก็จะเป็นกำไรกับแฟนมวยมากกว่านะครับโอเคนี่เป็นข่าวที่สรุป จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้คุยกันครับตั้งแต่เมื่อวานที่เราได้โพสต์นะครับเรื่องราวต่างๆและก็เป็นการสรุปรวมคลิป3คลิปอันเนี้ยน่าจะเป็นคลิปบทสรุปแล้วว่า ขอให้เป็นบทสรุปแล้วกันไม่อยากให้มีอะไรขึ้นมาอีก ให้เรื่องนี้จบด้วยดีแล้วกันครับเจอกันคลิปต่อไปครับอัปเดต Khaomuay สถานีมวยไทยครับ